สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอน้องเฟิร์นนะคะ ที่เสรีไทยรถสวย สาขาสี่แยกตาปานนะคะ จัดรถตู้นะคะ รุ่นขายดีนะคะ มาฝากกันเลยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะค่ะกับ Toyota Commuter 2.8 GL นะคะ เป็นตัวหน้ายาวนะคะ พี่ๆขาคันนี้มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ปี 2021 นะคะ เครื่องยนต์ 2008 นะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะ เปิดตัวอยู่ที่ 1 ล้านนะคะ 169,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นออโต้นะคะ ปี 2021 นะคะพี่ขาเบาะหนัง VIP 3 แถวมาให้แล้วเสร็จสรรพนะคะ คันนี้บอกเลยสวยนะคะ สีขาวสียอดนิยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถภายนอกและภายในกันเลย ใครสนใจแล้ว เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะอ่ะ เริ่มมาดูโฉมหน้ากันเลยดีกว่านะคะพี่ขาไฟหน้าเนาะ ฮาโลเจนใสๆ ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีตำหนิ ไม่มีเสียหาย ไฟตัดหมอกใดๆ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ไฟตัดหมอกใดๆ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลย กระจังหน้าโครเมียม โลโก้โครเมียมนะคะ ช่องลม ระบายอากาศนะคะ จัดมาให้แล้วเสร็จสรรพไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีเสียหาย ไม่มีชำรุด ของแท้เดิมโรงงานให้ทุกจุดทุกตำแหน่งนะคะ ของแท้เดิมโรงงานให้ทุกจุดทุกตำแหน่ง รับประกันไม่มีชนหนัก จมน้ำหรือพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนของเรานะคะ ไมล์แท้ตรวจเช็คได้ตรวจเจอเอามาขายคืนได้เลย บริษัทรับซื้อคืนเต็มจำนวนไม่หักสักบาทนะคะอ่ะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างสีนะคะ บอกก่อนเลยว่าของเราอาจจะมีเก็บรายละเอียด รอยสะเก็ดหิน รอยกิ่งไม้นะคะ เราเก็บงานให้ แต่ถ้าเก็บมาทั้งคัน เก็บมาทั้งแผง เก็บมาทั้งบานประตูไม่มีแน่นอนนะคะ รถย้อมแมวเสรีไทยไม่เอามาขายนะคะ รถไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ขามั่นใจได้ เชื่อถือได้ว่าของเราสวยจริงดีจริงมีคุณภาพจริง รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะจ๊ะ ในส่วนของยางคันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ได้ยางปี 2025 ได้ยางปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดือน 8 เลยนะคะสำหรับยางคู่นี้ ยาง4ล้อนะคะสีเส้นนี้นะคะ เป็นยางเดือน 8 ปี 2025 ถือว่าได้ยางปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ได้ของโยโกฮาม่ามาด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นยางคุณภาพดีเลยนะคะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะจ๊ะล้อกระทะเดิมโรงงาน ใครอยากได้ใครใคร่ใส่แม็กนะคะ สามารถแจ้งได้ ใครอยากจะได้กระทะเดิมๆก็แจ้งได้เหมือนกันนะคะ เรานะคะ ยินดีเปลี่ยนให้ได้นะคะ พี่ขา request ได้เลย สัญญาณการขโมยค่ะ กระจกกลาปั๊มเดิม อันนี้เป็นของแท้ของเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมานะคะ จะไม่มีสติกเกอร์นี้แล้วนะคะพี่ขา กระจกด้านข้างนะคะ ติดไฟเลี้ยวมาให้นะคะ สีกระจกเป็นสีตัวรถ ตรงนี้จะตัดด้วยสีดำถือว่าสวยงามค่ะ ดูดีเลยนะคะคันนี้เนาะ อ่ะ มาดูแผงประตูกันสักหน่อยนะคะสำหรับแผงประตูฝั่งนี้นะคะ เป็นโทนดำมาให้นะคะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำเม็ดอาร์คสวยค่ะคุณพี่ขาเพ ใหม่มากหัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คลมดิกเลยนะคะ สวยดูดีค่ะนะคะ ไม่มีเสียหายไม่มีตำหนิไม่มีชำรุดไม่มีแบบว่าย้อมแมวใดๆแน่นอนของเรารับประกันโครงสร้างเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำนะคะใหม่แท้ทุกคันนะคะ ของเรา ตรวจเช็คได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาช่างนะคะ มาช่วยดูได้นะคะ ยินดีให้พาช่าง ไม่ว่าจะจากศูนย์ไหนหน่วยไหนนะคะ มาดูได้เลยนะคะอ่ะ มาชมด้านในกันหน่อยนะคะคันนี้ก็อย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ให้แบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่นะคะ โครงสร้างสวยนะคะ body กว้างนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวนะคะ ใครแบบว่าชอบความกว้าง ความใหญ่อลังการนะคะน้องเฟิร์นแนะนำเลยนะคะรถตู้หัวยาวของรุ่น Commuter นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆณตอนนี้เลยนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือบริษัทหลาย ๆ บริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ พันทิพย์หาดทิพย์ต่างๆ ก็คือแบบว่าเขานิยมนะคะ ใช้ในส่วนของ Toyota Commuter รุ่นนี้เลยนะคะ ตอนนี้หน้ายาวก็มาแรงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มองหาอยู่นะคะ หน้าโล นะคะ รีบเลยพี่ขา นะคะกว้างขวางดูดีค่ะ เพดานนะคะสาใส ไร้รอยเจิมนะคะ เพดานสาใสไร้รอยเจิมให้แบบนี้เลย สวยงามดูดีนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะพี่ๆอ่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 119,000 โลนะคะ ถือว่าเลขไมล์ยังน้อยอยู่นะพี่นะรถปี 2021 ของเราตรวจเช็คได้ไมล์แท้ทุกคันนะคะ ไม่มีกรอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ก็ได้เบาะหนังนะคะ VIP มาแล้วนะคะ 3 แถว แล้วก็เบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังมาให้ด้วยนะคะ มีเบาะเสริมตรงกลางให้ค่ะนะคะ นั่งสบายเบาะจะออกเป็นสีเทาอ่อนนะคะ สภาพเบาะสวยตึงเป๊ะนะคะ ไม่ยับไม่ขาด การเย็บถักร้อยเส้นได้ไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ยค่ะ อันนี้เป็นของ สภาพใหม่เลยนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ การแกะแงะไขควงใดๆไม่มีให้เห็นเลยนะจ๊ะ ถือว่าโครงสร้างสวยกริบค่ะคุณพี่ อ่ะ ดึงโครงสร้างตรงนี้ให้ดูกันหน่อย อ่ะ หัวเม็ดอาร์คเนาะติดคำว่าหัวน็อต <laughs> ปากน้องเฟิร์นมาติดคำว่าหัวน็อตเลยพี่คะแต่ว่าให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนนี่เลย นะคะ เม็ดอาร์คคือกลมสวยมากพี่ขาบอกเลยว่าของเรานะคะพี่ เดิมกริบทุกคันนะคะขายต่างจังหวัด 99% นะบอกเลยว่า ขายออนไลน์ส่วนใหญ่นะลูกค้าเห็นรถนะคะ ชอบทุกคนนะคะ อ่ะ มาชมข้างในกันบ้างนะจ๊ะพี่ๆขา เริ่มที่โครงสร้างประตูก่อนนะคะ รอย ปัจเจใดๆไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะอันนี้คือเดิมหมดเลยนะคะสภาพใหม่กริบนะคะบันไดขึ้นลงค่ะใหม่มากนะคะพี่ขาไม่มีรอยแบบว่า ชำรุดเลยนะคะถือว่าใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แม่แรงนะถังดับเพลิงมีมาให้ที่ทุบกระจกมีมาให้นะคะใดๆนะคะทุบกระจกมีมาให้2ตำแหน่งเลยนะคะพี่ขา คอนโซลกลางค่ะตรงนี้ ทำมาให้เลยเสร็จสรรพนะคะแล้วก็คันนี้ได้พรมกระดุมด้วยนะคะพรมกระดุมถือว่า คุ้มเลยนะคะ มูลค่า 3-4 พันเลยนะพี่พรมกระดุมอ่ะอันนี้ก็คือเสรีไทยซื้อมาใส่ให้นะคะแล้วก็ คันนี้ค่ะด้านข้างนะคะจะเห็นได้ว่าเขาแต่งเสริมนะคะ กึ่ง VIP มาให้ด้วยนะคะสำหรับแผงทั้งสองข้างนะคะซึ่งให้มันเข้ากับตัวเบาะเนาะมันมีความแบบเรียบหรูครีมมี่ครีมมี่หน่อยนะคะอ่ะมาดูเบาะกันหน่อยค่ะสำหรับเบาะจะเป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวนะได้2 3 4นะคะ2 3 4นะคะด้านหลังนั้นจะเป็น4ที่นั่งเลยนะคะ ถือว่านั่งสบายนะคะพี่ขาเบาะใหญ่อยู่นะคะแล้วก็โซฟาคู่หน้าอันเนี้ยก็คือสบายอยู่แล้ว แล้วก็ความพิเศษเลยพี่ขาสำหรับ2คู่หน้านี้นะคะสามารถปรับหมุนเบาะได้นะคะ360องศาเลยอันนี้ใครที่แบบว่าเล่นรุ่น Ventury ใช่ไหมพี่จะเห็นได้ว่ามันสามารถหมุนได้เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ก็เจ้าของเดิมทำมานะคะถือว่าคุ้มมากนะคะ ในราคานี้นะคะ 1,169,000 ถือว่าไม่แพงเลยนะคะเบาะคู่หน้าอันนี้ก็คือทำมาหลายบาทเด้อนะคะถือว่าคุ้มเด้อนะคะ ใครอยากได้จับจองได้เลยพี่ขาสภาพใหม่กริบนะคะไม่มีตำหนิไม่มีเสียหายไม่มีชำรุดแน่นอนโอ้โหด้านบนนะคะก็จะมีลำโพงให้ ลำโพงสีดอกด้วยกันเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะเสียงเพลงใดๆนะคะ ได้ยินฟังชัดนะคะแอร์ก็จะได้แบบแอร์เดิมๆมาให้นะคะ นี่เลยสภาพสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันหน่อยนะคะสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะโอเค ล้อคู่หลังนะคะพี่ขายางใหม่อยู่เด้อ อ่ะ ชมบั้นท้ายคันนี้กันหน่อยนะคะ โอ้โหได้เซ็นเซอร์มา2ตำแหน่งด้วยนะคะนี่คุ้มเลยคุ้มเลยคันนี้คุ้มค่าเลยพี่ขาโลโก้นะคะไฟหลัง ไม่แตกไม่ร้าวนะจ๊ะสภาพใหม่เด้อนะคะ กระจกมองหลังนะคะ นี่สภาพสวยเลยพี่ขาไม่แตกไม่ร้าวไฟเบรกหลังใหม่นะคะ โลโก้ไม่มีสนิมนะคะอ่ะ ดึงด้านหลังดูโครงสร้างกันหน่อย อันนี้เป็นโช้คไฮดรอลิกเลยนะพี่นะ เป็นโช้คไฮดรอลิกเลย เราดึงขึ้นมานิดนึงเขาก็จะเด้งขึ้นมาเองเลย ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะพี่ขาก็คือมันเป็นโช้คไฮดรอลิกนะคะ เป็นโช้คคุณภาพดีเลย อันนี้เป็นโช้คเดิมโรงงานให้เลยนะคะ เป็นของแท้เลยนะจ๊ะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดค่ะนะคะ ไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะ โครงสร้างใหม่ค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังก็ปูพรมกระดุมมาให้ทั้งคันเลยนะคะ นี่ โครงสร้างเดิมกริบค่ะพี่ขาไม่มีการตัดต่อไม่มีติดแก๊สนะคะ แล้วก็รถของน้องเฟิร์นทุกคันนะคะ ไม่ผ่านการทำป้ายเหลืองมาก่อนนะ เป็นป้ายฟ้าแท้เดิมทุกคันเลยพี่ๆขานะคะ เป็นป้ายฟ้าแท้เดิมทุกคัน ไม่ผ่านการทำป้ายเหลืองมาก่อนนะจ๊ะ ด้านหลังหัวน็อตซ้ายขวาเดิมกริบค่ะพี่ๆขานะคะ รับประกันเลยคันนี้สวยมากอ่ะเดี๋ยวย้ำสเปคข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้เป็น Toyota นะคะ Commuter 2.8 GL นะคะ ปี 2021 เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้น้องเฟิร์นขายเพียง 1,169,000 บาทนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ หน้ายาวเกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP 3 แถว จัดคันนี้เลย สนใจแล้วโทรสายด่วนนะคะ มาหาน้องเฟิร์นได้เลย ที่เบอร์ 083 430 นะคะ 2688 นะจ๊ะ 083 430 2688 นะคะ สนใจแล้วติดต่อเข้ามาได้ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ อยากได้แล้ว น้องเฟิร์นรอรับสายรอลูกค้าติดต่อเข้ามานะคะ สนใจแล้วรีบเลยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ